เพื่อนๆรู้จักคำว่าฮูลิแกนหรือเปล่าครับฮูลิแกนคือกลุ่มแฟนบอลที่ค่อนข้างที่จะหัวรุนแรงนะครับ ซึ่งแฟนบอลประเภทฮูลิแกนเนี่ยมีทุกประเทศครับทุกสโมสรทุกลีกชั้นนำนะครับมักจะมีกองเชียร์ประเภทนี้อยู่โดยเฉพาะเกมที่มีคู่แข่งที่เป็นคู่รักคู่แค้นหรือว่ามี story กันมาอย่างยาวนานเนี่ยแฟนบอลของทั้งสองทีมมักจะปะทะกันเสมอไม่ว่าจะเป็นการปะทะกันในโลกโซเชียลปะทะคารมกันในสนามหรือว่าอาจจะบานปลายถึงขั้นการก่อจลาจลเลยก็เป็นได้ ในประเทศไทยก็มีเช่นเดียวกันครับถ้าผมพูดชื่อ2ทีมนี้แล้วเพื่อนๆคงคุ้นหูกับเรื่องราว story มากมายของแฟนบอลทั้ง2ทีมที่เจอกันเมื่อไหร่ก็เผ็ดร้อนเมื่อนั้นนั่นคือการท่าเรือ FC แล้วก็เมืองทองยูไนเต็ด
แต่ว่านาทีที่ 80 ค่ะ กลับถูกยิงนำห่างเป็น 2-0 ก็เลยทำให้แฟนบอลการท่าเรือไทยนั้นไม่พอใจการตัดสิน
สวัสดีครับพบกับผมคุณตั๋วในรายการ MyFootball นะครับวันนี้ผมจะนำเรื่องราวของสโมสรฟุตบอล2สโมสรที่มีแฟนบอลที่ค่อนข้างที่จะรักสโมสรมากๆรวมถึงการแสดงออกที่ประเทศไทยยังไม่ค่อยเคยเจอกันนะครับนั่นก็คือการท่าเรือและก็เมืองทองยูไนเต็ดครับอย่างที่เราเห็นกันครับเมื่อ2ทีมยักษ์ใหญ่ในไทยลีกอย่างการท่าเรือแล้วก็เมืองทองเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยความรู้สึกของแฟนบอลก็จะฮึกเหิมกันเป็นพิเศษครับเนื่องจากว่า2ทีมนี้มี story การเชียร์การแข่งขันกันที่แบบดุเดือดเผ็ดมันจริงๆเกมมันจะรู้สึกเดือดพล่านตั้งแต่ยังไม่เริ่มการแข่งขันตั้งแต่ยังไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเป่าเริ่มเกมเท่านั้นนะครับและแล้วเหตุการณ์ล่าสุดก็เกิดขึ้นอีกครั้งครับการท่าเรือเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดที่แพทสเตเดียมแฟนบอลค่อนข้างที่จะแน่นสนามครับเกมในสนามที่ตึงเครียดแฟนบอลเริ่มเอ่ยวาจาใส่กันครับแต่แฟนบอลเจ้าบ้านก็ได้เฮก่อนในนาทีที่ 80 การท่าเรือได้ประตูขึ้นนำจากลูกโหม่งครับแล้วก็ปิดเกมไปด้วยสกอร์นั่นเองดูเหมือนว่ารูปแบบของเกมการแข่งขันจะจบลงเพียงแค่นั้นแต่มันไม่ใช่ครับเมื่อมีแฟนบอลฝั่งในฝั่งหนึ่งดีใจกันเกินเหตุก็เหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่งโดนย่ำยีครับก็เริ่มปะทะวาจาเริ่มมีความรุนแรงเกิดขึ้นจนไปถึงยันนอกสนามเลยมีการปะทะคารมกันจนต้องมีเจ้าหน้าที่หลายคนต้องคอยระงับเหตุการณ์นี้แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แฟนบอลทั้งสองฝ่ายปะทะคารมกันแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมมันถึงเดือดขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่า story เรื่องราวของแฟนบอลทั้งสองทีมนี้ให้ฟังอย่างละเอียดอีกทีครับเหตุการณ์ของแฟนบอลทั้งสองทีมนี้เริ่มขึ้นเมื่อ15ปีที่แล้วนะครับครั้งแรกเลยเหตุการณ์ความไม่สงบในฟุตบอลถ้วยพระราชทานถ้วยกอเมื่อปี 2553 เมืองทองยูไนเต็ดและการท่าเรือต้องมาเจอกันครับกระทั่งนาทีที่ 81 เมืองทองโหม่งเข้าประตูแต่แฟนบอลการท่าเรือมองว่าผู้ตัดสินมีความผิดพลาดในการตัดสินเพราะจังหวะนั้นมีการทำแฮนด์บอลเหตุการณ์นั้นครับทำให้แฟนบอลที่มี DNA การท่าเรือแบบเต็มเปี่ยมมันพลุ่งพล่านแฟนบอลท่าเรือเริ่มปะทะคารมกับแฟนบอลกิเลนผยองเริ่มจากการปาขวดปาสิ่งของลงไปในสนามรวมถึงจุดพลุจุดประทัดเสียงดัง เกิดเหตุวุ่นวายจนต้องยุติการแข่งขันก่อนจบเกม เหตุการณ์มันยังไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ มันบานปลายจนกระทั่ง แฟนบอลการท่าเรือเริ่มพังรั้วเข้าไปทำร้ายแฟนบอลเมืองทองยูไนเต็ด คนแตกตื่นและกระโดดหนีกันไปแบบคนละทิศคนละทาง ในตอนนั้นเองครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็สารวัตรทหารที่มีเพียงไม่กี่คน ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์นั้นได้ทำให้เกิดเหตุวิวาทชกต่อยกันรอบสนาม แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เรื่องมันเดือดขึ้นไปเรื่อยๆ มีนักเตะการท่าเรือคนหนึ่งผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันครับ เข้าไปเป็นตัวตั้งตัวตีพยายามชักชวนแฟนบอลให้ประท้วงผู้ตัดสินครับ เนื่องจากว่าประตูที่เมืองทองยูไนเต็ดได้เป็นการทำแฮนด์บอล หลังจากนั้นมันเกิดการยั่วยุทำให้แฟนบอลได้ปาข้าวของแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น นี่คือปฐมบทของ story เรื่องราวที่แฟนเมืองทองและแฟนการท่าเรือเริ่มขึ้นครั้งแรกนะครับ จนทำให้เมื่อทั้งสองทีมเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นสารวัตรทหารหรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่ภายในสนามเองต้องเข้ามาควบคุมอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุบานปลายเกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับที่สถานการณ์จบลงไปแล้วเนี่ยสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้นำเทปบันทึกการแข่งขันมาตรวจสอบ เพื่อเป็นหลักฐานและดำเนินการออกหมายจับผู้ก่อเหตุจำนวนทั้งหมด10ราย มีคำพิพากษาให้จำคุกจำเลยทั้งหมดเป็นเวลา2เดือนจำเลยไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนลดโทษเหลือ1เดือน ประกอบกับจำเลยให้การรับสารภาพจึงรอลงอาญา1ปีและปรับ 2,000 บาทบำเพ็ญสาธารณกุศลอีก12ชั่วโมงและรายงานตัวต่อกรมคุมประพฤติ4ครั้งในระยะเวลา1ปีต่อมาสโมสรการท่าเรือได้ประกาศที่จะไม่ทำการแข่งขันต่อแม้เวลาที่จะเหลือราวๆ9นาทีไม่รวมทดเจ็บก็ตามและยกตำแหน่งชนะเลิศการแข่งขันนี้ให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดหลังจากนั้นยังไม่พอครับการท่าเรือเสียแชมป์แล้วยังต้องเสียเงินค่าปรับอีก 130,000 บาทและลงโทษแบนผู้เล่น3เกมและโค้ชห้ามคุมทีมข้างสนาม3เกมรวมไปถึงแฟนบอลผู้ก่อเหตุห้ามเข้าสนามเป็นเวลา1ปีโดยมีรูปของแฟนบอลเหล่านั้นไปติดทั่วสนามแต่เมืองทองก็ไม่รอดเช่นกันครับเฮดโค้ชโดนแบนห้ามคุมทีมข้างสนาม3นัดเช่นเดียวกันแต่นั่นไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเพราะแฟนบอลทั้งสองทีมก็ยังเปิดศึกตะลุมบอลก่อเหตุการณ์ปะทะดุเดือดกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงครั้งที่2ครับเมื่อวันที่18ตุลาคมปี 2014 เมืองทองยูไนเต็ดเปิด SCG Stadium พบกับการท่าเรือเป็นเมืองทองยูไนเต็ดครับชนะการท่าเรือไป3-1 เกมจบแฟนบอลไม่จบแน่นอนครับมีเหตุเกิดการปะทะกันเดือดหนักกว่าครั้งแรกมีผู้บาดเจ็บหลายรายจนทางสมาคมต้องจัดลงโทษหนักด้วยการปรับเงินไปทีมละ 300,000 บาทและแบนแฟนบอลทั้งสองทีมห้ามเข้าสนามใน3นัดสุดท้ายของการแข่งขันไทยลีกในฤดูกาลนั้นพร้อมทั้งตัดแต้มทั้ง2ทีมออกคนละ9แต้มนั่นทำให้เมืองทองยูไนเต็ดจบฤดูกาลนั้นด้วยอันดับ5ขณะที่การท่าเรือรอดตกชั้นหวุดหวิดครับและจบที่อันดับ13แฟนบอลของทั้ง2ทีมเนี่ยเปรียบเสมือนกับลิ้นกับฟันนะครับคู่แค้นที่ฝังกันมาจาก DNA มันฝังอยู่ในสายเลือดของแฟนบอลทั้ง2ทีมครับและเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่2ครั้งมันมีครั้งที่3ครั้งที่4และล่าสุดครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร้ายแรงเหมือนครั้งก่อนๆแต่มันก็มองข้ามไม่ได้จะบอกว่านี่มันคือเสน่ห์ของฟุตบอลเหมือนฮูลิแกนทั่วไปในการเชียร์ฟุตบอลในต่างประเทศมันทำให้ฟุตบอลมีสีสันความจริงจังในการเชียร์ความรักในทีมตัวเองถ้าจะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวครับคนเราคิดในมุมมองบวกแต่มันอาจจะเป็นจุดบานปลายเหมือนครั้งก่อนๆก็เป็นได้ถ้าเราไม่รู้จักการป้องกันฟุตบอลเป็นสิ่งที่สวยงามจริงๆครับสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสนามพวกเขาคือคู่แข่งขันนอกสนามพวกเขาคือเพื่อนกันทางพวกเราไม่สนับสนุนในเหตุการณ์รุนแรงอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นและหวังที่จะได้เห็นความพัฒนาของฟุตบอลไทยไปเรื่อยๆโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเพิ่มเติมล่าสุดด่วนๆเลยนะครับสรุปผลการประชุมคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทเกมคู่ระหว่างการท่าเรือ FC ที่เปิดบ้านเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ด 1-0 เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมามี 2 เหตุการณ์ดังนี้ 1. กองเชียร์สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้ร้องเพลงด่าสมาคมด้วยถ้อยคำหยาบคายเป็นระยะระยะโดยพร้อมเพรียงกันสมาคมได้มีบทลงโทษปรับ 60,000 บาทเนื่องจากเป็นความผิดครั้งที่ 2 ในฤดูกาลนี้โดยครั้งแรกเนี่ยเมืองทองเคยทำแบบนี้ไปแล้วและโดนโทษปรับ 40,000 บาทเหตุการณ์ครั้งที่ 2 สมาคมเลยปรับเพิ่มอีก 20,000 รวมกันเป็น 60,000 บาทและอีกข้อนะครับมีกองเชียร์สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดได้โยนระเบิดปิงปองจำนวน1ลูกขณะที่รถบัสของกองเชียร์สโมสรเมืองทองกำลังออกจากที่จอดรถบนถนนการท่าเรือมีเสียงดังมากๆแต่ไม่มีบุคคลใดได้รับอันตราย เหตุการณ์นี้สมาคมได้ลงโทษปรับ 60,000 บาทเช่นเดียวกันโดยสิ่งที่ผมกล่าวขึ้นไปทั้งหมดนี่คือเหตุผลความรุนแรงในระหว่างเกมการแข่งขันฟุตบอลฟุตบอลต้องเป็นเรื่องที่สวยงามการเชียร์กันแบบมีเสน่ห์เหน็บแนมกันบ้างเล็กๆน้อยๆมันถือเป็นสีสันครับแต่อย่าให้มันเกินเลยออกไปนอกขอบเขตจนกระทบต่อความเดือดร้อนของประชาชนที่ไม่รู้เรื่องหรือไปกระทบต่อแฟนบอลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกระทบต่อสโมสรแม้แต่กระทบกับนักฟุตบอลเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นโดยทั้งสิ้น นอกเรื่องนิดนึงนะครับ ที่ผมกล่าวมาผมไม่ได้เข้าข้างเมืองทองยูไนเต็ดผมไม่ได้เข้าข้างสโมสรการท่าเรือ FC ถึงแม้ว่าตัวผมจะเป็นแฟนบอลการท่าเรือ FC ตัวยงมีครั้งหนึ่งในสมัยวัยรุ่นเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสไปเชียร์ในแพทสเตเดียมบ่อยครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเชียร์ที่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดด้วยในการแข่งขันที่ผ่านมาผมเห็นเรื่องราวความน่ารักผมเห็นความอบอุ่นของแฟนบอลของทั้งสองทีมครับ ขอเถอะครับอย่าให้มันบานปลายจนเกินไปให้มันยังคงรักษาเสน่ห์ของฟุตบอลเอาไว้อย่าให้มันเกินเลยไปมากกว่านี้ทั้งสองทีมแล้วกันครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่กับผมคุณตุ๋ยในรายการ MyFootball ได้ในสัปดาห์หน้าผมจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันเพื่อนคอยติดตามกันด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ